เราทุกคนไม่ควรจะมานั่งตากฝนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำถ้าเรามีการเมืองที่ดี การเมืองที่ดีจะให้เราได้ การเมืองที่ดีจะให้รัฐที่มีคุณภาพการเมืองที่ดีจะให้การศึกษาที่มีคุณภาพการเมืองที่ดีจะให้ถนนที่ดีไม่มีรถติดแบบข้างล่างนี้ด้วย พี่น้องที่ยังอยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องที่ยังมองว่านี่แค่เรื่องความขัดแย้งทางการเมือง นี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนี่คือเรื่องของการที่เราเห็นคนเป็นคนเท่ากัน นี่คือเรื่องที่เรารู้ ว่าต่างคนต่างมีสิทธิเสรีภาพในการพูดตราบใดที่มันไม่เป็นละเมิดสิทธิของผู้อื่น ขอให้ประชาชนที่มาอยู่ตรงนี้พึงรู้สึกว่า ประเทศนี้เป็นของเราทุกคน สิทธิและเสรีภาพก็เป็นของเราทุกคน รัฐบาลนั้นมีหน้าที่คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเหล่านี้ให้กับเรา ขอให้ประชาชนทุกคนออกมามากกว่านี้ออกมามากกว่าวันที่อยู่ตรงนี้ออกมาให้มันเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมา 14 ตุลา ประชาชนออกมามากมายแต่นั่นก็ทำให้รัฐบาลพยายามสร้างความชอบธรรมไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารในไม่กี่ปีต่อมา รวมถึงการสร้างการนองเลือด สัญญากับเราได้ไหมคะว่าการออกมาครั้งนี้และการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ไม่มีความรุนแรง ความรุนแรงมันเกิดขึ้นทุกๆครั้งในประวัติศาสตร์มันไม่เคยเกิดขึ้นจากประชาชน มันเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐ ที่มีความพยายามในการใช้กำลัง เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้เราต้องการประชาธิปไตยไม่ได้ต้องการความรุนแรงถูกไหมคะ ล่าสุดค่ะ ข่าวดี ศาลอาญาอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวทนายอานนท์และทุกท่านค่ะ ทุกคนเห็นอะไรแล้วยัง ทุกคนเห็นอะไรแล้วยังเมื่อวานเราไปสอนอบางเขนเราไปห้วยขวางเราไปสำราญราษฎร์และตอนนี้เขาปล่อยเพื่อนเราแล้ว คุณเชื่อเถอะว่าตอนนี้เผด็จการอำนาจนิยมในประเทศนี้มันกลัวเราจะโต้กัน เราไม่ได้ออกมากันเยอะเลยเราออกมากันแค่นี้มันก็ปล่อยแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ต่อไปนี่เป็นเพียง step แรกของการออกมา และการที่พี่อานนท์ถูกปล่อยตัวในครั้งนี้คือชัยชนะของพวกเราทุกคน แต่พี่น้องทั้งหลาย นี่มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เราทุกคนไม่ควรจะมานั่งตากฝนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ ถ้าเรามีการเมืองที่ดี การเมืองที่ดีจะให้เราได้ การเมืองที่ดีจะให้รัฐที่มีคุณภาพการเมืองที่ดีจะให้การศึกษาที่มีคุณภาพการเมืองที่ดีจะให้ถนนที่ดีไม่มีรถติดแบบข้างล่างนี้เว้ย ฝนมันกำลังจะตก เราเข้าใจถ้าใครไม่สามารถที่จะทนอยู่ตรง